หนังของโคลิเซียมฟิล์มครับเกี่ยวกับพนักงานการรถไฟแห่งประเทศไทย ที่ชื่อไอ้ผาง หนังก็เลยตั้งชื่อว่าไอ้ผาง รอฟอทอก็คือรถไฟไทย ทุกวันนี้ คำว่า รอฟอทอนี่แทบจะไม่เห็นที่หัวรถไฟนะครับเพราะว่าเขาใช้ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ จริงๆอยากให้เป็นชื่อภาษาไทยเพราะว่าเวลาหัวรถไฟวิ่งมานี่อยากเห็นคำว่า รอฟอทอมากกว่า ชื่อย่อที่เป็นภาษาอังกฤษช่องเขาขาดครับชื่อหนังมาแล้วครับ ไอ้ผาง รอฟอทอ นะครับ เป็นหนังที่ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สมัยที่ดูหนังใหม่ๆนั้นน่ะผมยังไม่คุ้น location นะครับจะคุ้นแค่นี้แหละครับคุ้น สะพานแควใหญ่หรือว่าสะพานข้ามแม่น้ำแคว ก็ไม่นึกนะครับว่าหนังเรื่องนี้จะถ่ายที่ กาญจนบุรีทั้งเรื่องนะครับ ก็เลยรู้ว่าอ๋อไอ้ผางนี่ต้องเป็นพนักงานการรถไฟ แล้วก็สถานที่ที่ไปถ่ายทำนี่ ในไตเติ้ลเขาจะบอกว่าเป็น สถานีรถไฟกาญจนบุรีนะครับแต่ว่าเวลาเราดูหนังนี่ในโรงหนังนี่ มัวแต่ฟังเพลงนี่ตรงนี้ นั่นนี่นะครับตัดสลับกันไปสลับกันมาเดี๋ยวค่อยอธิบายใหม่ นี่ครับรอฟอทอ ในหนังนี่มัวแต่ฟังเพลงก็เลยไม่มีโอกาสอ่าน นะครับดูวิดีโอนี้หยุดได้นั่นทำกระแชร์นะครับ แล้วนั่นก็คือ ทางรถไฟสายมรณะ สมัยที่ดูหนังเรื่องนี้ใหม่ๆนี่เข้าใจว่าแต่ละที่ที่เราเห็นอยู่ในหนังนี่มันมันคล้ายๆมันใกล้กัน อันนี้ใกล้กันนะครับนี่ถ่ายจากหัวรถไฟลงไป สองข้างทางนี่ยังไม่มีต้นไม้นะครับ เห็นไหมครับ นี่สี่สิบสามปีที่แล้ว ถ้าไปตอนนี้นะครับเวลามองจาก ถึงบริเวณทางรถไฟสายมรณะนี่ตรงเลียบแม่น้ำเลียบ เลียบแม่น้ำแคว จะเห็นเป็นรีสอร์ทเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นี่ช่วงไตเติ้ลนะครับเขาถ่ายสลับไปสลับมาเพื่อจะปล่อยเพลงนะครับเพลงก็เพราะนะครับ นี่ครับเขาเขียนขอบคุณชาวสถานีรถไฟกาญจนบุรี นะครับก็เลย มีโอกาสหยุดดูตอนเป็นวิดีโอก็เลยอ๋อแสดงว่าทั้งเรื่องอยู่ที่กาญจนบุรีวันนี้ก็เลยตัดเห็นไหมครับดู ซ้ายมือจะเป็นแม่น้ำน่าจะถ่ายหน้าฝนนะครับเพราะว่าหนึ่งภูเขามันเขียวสองก็คือน้ำนี่เป็นดินสีแดงนะครับ หนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่หกเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับที่ โรงหนังเพชรรามาเพชรเอ็มพายนะครับก็เป็นหนังที่ทำเงินแล้วคนดูชอบนะครับ นี่คุณบัณฑิตฤทธกล ผู้ช่วยผู้กำกับการแสดง ผู้กำกับคนนี้ตอนนี้ ผู้กำกับที่กำกับการแสดงไม่ใช่คุณคมแล้วนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น คุณมนูวรรณายกนะครับเป็นผู้กำกับการแสดงคมนี่ก็เป็นผู้สร้างไปแล้วนะครับ นี่ครับดูทางรถไฟ ไปง่ายๆนะครับตอนนี้นั่งรถไฟไปเที่ยวเมืองกาญนี่สะดวกนะครับ ผมไปหลายเที่ยวไปดู location มองจนไปถึงสถานีน้ำตกนะครับนี่ตรงนี้ก็คือช่องเขาขาด อยู่ข้างบนนะครับถ่ายมาเห็นไหมครับหนังจะ สลับที่สลับทางกันเพราะว่าหนังเขาเป็นเรื่องของการตัดต่อ เดี๋ยวหมดภาพเพลงนี้แล้วก็จะเข้าเนื้อเรื่องทีนี้เนื้อเรื่องแหละครับที่จะเรียงเอาไว้ ให้เห็นนะครับ นี่ครับ รถค้ำถ่อนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับไล่ไปตามเนื้อเรื่อง คุณพิภพผู้พินโยคุณสมศักดิ์ชัยสงครามปั่นจักรยานมาจอดที่ สถานีรถไฟกาญจนบุรีครับ ถอดหมวก ในเรื่องทั้งลูกนี่ ค่อนข้างตลกนะครับ สัญญาณธงสีเขียวให้รถผ่าน รถเข้าสถานีครับ คันนี้เรียกว่าเข้าชานสองนะครับชานหนึ่งอยู่อยู่ติดสถานี คุณโดมสิงห์โมลีครับ ต้องมีคนเดินขายอย่างนี้ครับเมื่อสี่สิบกว่าปีนี่เป็นเรื่องจริงนะครับ ปัจจุบันไม่มีครับขึ้นมาขายข้างบนครับเพราะว่า รถไฟจะไม่จอดนานให้คนได้ซื้อขนาดนี้หรอกครับ สมัยนี้ จอดเร็วไปเร็วนะครับ ต้องขึ้นมาขายข้างบน นางเอกครับ หม่อมหลวง สุริวัลสุริยง ไปขายไข่ต้มครับ สถานีกาญจนบุรีเวลาจอดนี่ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับปัจจุบัน ไม่มีโอกาสซื้อนะครับเวลาซื้อนี่ต้องอย่าใช้ตังค์แบงค์ใหญ่นะครับใช้ เงินให้พอดีนะครับ <laughs> เดี๋ยวไม่มีเวลาทอนนะครับเดี๋ยวทอนกันไม่ทันนี่ครับ ผมตัดนะครับจริงๆเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าเป็นหนังที่ทั้งเรื่อง เกี่ยวข้องกับรถไฟแล้วก็ถ่ายทำที่กาญจนบุรีเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวจะเป็นหนังเรื่อง ก็พยายามเลือกดู location ที่แปลกๆนะครับ ให้เห็นนะครับว่านี่คือหนังที่ถ่ายทำที่กาญจนบุรี ผมเห็นเขา มีงานหนังเมืองเขาเรียกว่าหนังเมืองกาญ ภาษาอังกฤษนี่บางคนไปอ่านนึกว่าเป็นหนังเมืองคาน จริงๆเขาทำให้เป็นหนังเมืองกาญเมืองกาญเมืองถ่ายหนังนี่ เขาลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ว่าไอ้ผางนี่การแท้ๆเลยนะครับทั้งเรื่องไม่มีการปลอมๆนะครับ นี่คือชานชาลาสถานีรถไฟกาญจนบุรีซึ่ง สี่สิบสาม ปีที่แล้วกับปัจจุบันยังเหมือนเดิมครับนี่ไม้หมอนรถไฟ ถ้าไปที่เมืองกาญยังเห็นไม้หมอนที่เขาเลิกใช้เขาเอาไปกองนะครับเวลารถไฟออกจากเมืองกาญนี่ กองจนเปื่อยหมดเลยนะครับ เพราะว่าไม่ใช้ทุกวันนี้ใช้ไม้หมอนที่เป็น ซีเมนต์นะครับอันนี้จะอยู่เขาเรียกว่าตรงกันข้ามกับ สถานีรถไฟกาญจนบุรีนะครับ นางรองของเรื่องครับคุณ ทิติมาสังคพิทักษ์ ตรงนี้ถ้าจะเห็นชัดๆนะครับต้องไปเที่ยวที่วัดนะครับวัด วัดถ้ำอะไรสักอย่างนะครับไปที่บนวัดแล้วก็มองมาจะเห็น ตัวแม่น้ำนะครับแล้วมองมาก็จะเห็นทางที่รถไฟจะผ่านช่องเขาขาด ให้สังเกตนะครับนี่คุณ หม่อมหลวงสุริวัลนี่ปั่นจักรยานมาจากทางช่องเขาขาดนะครับ ถ้าจะเห็นช่องเขาขาดนี่ท่านต้องนั่งรถไฟจนเลยถ้ำกระแชนะครับมุ่งหน้าไปทาง สถานีน้ำตกนะครับตอนเลียบแม่น้ำแบบนี้นะครับก็จะจะเห็นถ้ำกระแชแต่ท่านนั่งอยู่ในรถไม่เห็นนะครับรู้แต่ว่า มีก้อนหินอยู่ข้างๆท่านต้องนั่ง ที่หน้าหน้าสุดๆแล้วจะโงกหน้าไปหรือว่าหลังสุดเลยนะครับถึงจะเห็น นี่ไอ้ผางเห็นแล้วครับว่ารางนั้นเสีย รางถูกเขาถอดน็อตออกนะครับรถถ้ารถไฟมาจะตกรางก็ปั่นจักรยาน ซึ่งในความเป็นจริงนะครับปั่นจากตรงนี้ไปสถานีกาญบุรีนี่ไม่ได้เลยนะครับ ไกลมากเลยนะครับแต่หนังก็เป็นหนังนะครับนี่ปั่นนะครับไปทางช่องเขาขาดนี่ถึงแล้วครับ หนังเป็นหนังนะครับ มาแจ้งว่าทางขาดให้บอกรถ อย่าวิ่งไปให้หยุดก่อน สมัยแต่ก่อนนั้นบอกรถด้วยโทรเลขนะครับท่านที่นั่งรถไฟสังเกตเสาโทรเลขที่อยู่ ข้างทางรถไฟ ที่มีสายเป็นลวดๆนั่นแหละครับนั่นคือช่องทางการสื่อสารของพนักงานรถไฟในสมัยก่อนใช้โทรเลขนี่ครับกดรหัสมอสนะครับใช่ไหมที่กดตัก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 นี่แหละครับรหัสมอสนะครับสมัยนี้ผมเห็นเหมือนใช้วิทยุสื่อสารกันแล้วนะครับไม่ใช้แบบนี้แล้วนะครับเพราะว่ามีคลื่นมือถือแล้วก็สะดวกกว่าเยอะนะครับ นี่ เมื่อสักครู่แล้วท่านที่เวลานั่งรถไฟท่านที่สังเกตเห็นเสาโทรเลขนะครับจะมีตัวเลขเขียนอยู่บนรถบนเสานะครับตัวเลขจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตัวเลขที่เห็นนะครับสองตัวหน้าหรือสามตัวหน้าที่เห็นไม่มีคำว่าทับนะครับ นั่นคือหลักกิโลเมตรที่วิ่งจากสถานีต้นทางในกรุงเทพไปนะครับเช่น สมมุติเราวิ่งจากสถานีธนบุรีไปน้ำตก พอเห็นเสาโทรเลขนะครับมองไปอ๋อสมมติเขียนว่า เก้าสิบแปดทับหนึ่งร้อย คือหลักกิโลเมตรที่ เก้าสิบแปด กับอีกหนึ่งร้อยเมตรนะครับที่รถไฟวิ่งมานะครับ ก็เป็นจุดสังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นมุกตลกนะครับ จีบสาว เจอรถไฟ นี่นางเอกก็เลยแซวจริงๆมีฉากตลกอีกเยอะนะครับแต่ว่าเอาเน้นเป็นสถานที่ที่เห็นชัดๆนะครับ นี่คือสถานีรถไฟกาญจนบุรี นี่แหละครับเห็นไหมครับป้ายอยู่หน้านู่นแหละครับเขียนกาญจนบุรี ฉากนี้จะเป็นฉากคิวบูนะครับ แล้วก็จะเห็น ตัวประกอบท่านหนึ่งซึ่งต่อมาก็ กลายเป็นพระเอกเรียกว่าพระเอกนักบู๊เมืองไทยคุณพนาฤทธิไกร นะครับมาแสดงเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เพราะว่าตอนนั้นเป็น ผู้ฝึกสอนคิวบู๊ให้กับ หม่อมหลวงสุริวัลสุริยงนะครับ พอหม่อมหลวงจะต้องมีฉากคิวบู๊บนหลังคารถไฟขบวนนี้แหละครับ เขาก็ให้เลือกว่าหม่อมหลวงนี้จะเลือกใคร เป็นตัวรับในฉากคิวบู๊ก็เลือกคนนี้แหละครับ ที่ยิงปืนเมื่อสักครู่นะครับคุณพันนาฤทธิไกร หม่อมหลวงสุริวัลจะเรียกว่าเป็นอาจารย์ของตัวเองนะครับเลือกอาจารย์นั่นแหละครับขึ้นไปเป็นฉากคิวบู๊เพราะว่าสอนมาจะรับจะส่งกันเก่งนะครับนี่ครับหม่อมหลวงก็วิ่งขึ้น ไปขบวนรถไฟ รถไฟถูกจี้ครับให้วิ่งออก จากสถานี นี่ไปแล้วครับ หนังเขาทำให้ตื่นเต้น ตอนที่ผมฉายฉากนี้ให้คุณพนาฤทธิไกรกับหม่อมหลวงสุริวัลสุริยงดูนะครับใน กิจกรรมลานดาราที่หอภาพยนตร์ตอนที่ทั้งสองท่าน มาพิมพ์มือพิมพ์เท้ารอยพิมพ์มือพิมพ์เท้าที่ลานดาราหอภาพยนตร์ ก็ฉายฉากนี้ให้ดูนะครับว่าเป็นฉากที่เห็นคุณ พนาฤทธิไกรเป็นเรื่องแรกนะครับ คุณพนาก็เล่าให้ฟังว่านี่แหละครับคุณพนา นี่ครับอ้าวปืนไม่มีลูก เขาบอกหน้าตัวเองเหมือนบักซีเดอจริงๆนะครับ แล้วก็ต่อสู้กันนะหม่อมหลวงขึ้นไปก่อน แล้วคุณพนาก็ขึ้นตามไป คุณพนาบอกว่าแสดงฉากนี้เป็นเรื่องแรกของหนังคุณคมอัคเดชนะครับนี่ต้องช่องเขาขาด เออเขาเรียกช่องเขาขาดเหมือนกันนะครับเหมือนทางรถยนต์ช่องเขาขาดเหมือนกันเขาเรียกอย่างนั้น ต่อสู้กันนะครับฉากนี้ฉากเดียว พอแสดงหนังเรื่องนี้เสร็จ แกบอกว่าแกไปคุยโม้ที่บ้านว่าได้แสดงหนังต่อยกับหม่อมหลวงสุริวัลบนหลังคารถไฟแล้วก็รอดูว่าเมื่อไหร่หนังจะฉาย พอหนังฉายที่ขอนแก่นนะครับแกบอกว่าโอ้โหขนญาติพี่น้องไปดูแล้วดูอีกดูนะครับออกฉากเดียวสั้นๆแค่นี้แหละครับแต่ก็ดูนะครับชื่นชมตัวเอง แล้วก็จากนั้นก็มาทำเรียกว่า เป็นตัวประกอบให้คุณคมอัคเดชอีกหลายเรื่องนะครับแล้วถึงมาทำฝันตัวเองให้เป็นจริงโดยการ สร้างหนังเรื่อง เกิดมาลุยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ดูวิธีการเจริญเติบโตจาก สองห้า สองห้า ถึง สองห้าสองเก้า นี่นานนะครับ นี่แหละครับฉากนี้แหละครับ ที่ ต่อสู้กันและเป็นฉากที่ คุณพนาฤทธิไกรนั้นประทับใจ และพูดถึงนะครับเวลาที่นั่งคุยกัน อีกที่หนึ่งนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวยังอยู่คุณ พนากับหม่อมหลวงสุริวัลอยู่ถูกถีบตกรถไฟครับไม่เห็นฉากตกครับเพราะอันตรายก็เลยใช้วิธีพากย์เอานะครับเสียงร้องแทนนะครับ เห็นไหมครับรถไฟวิ่งวนไปวนมาถ้าคนที่รู้เส้นทางรถไฟก็คือ ถ้าออกจากสถานีเมืองกาญนะมันผ่านตรงนี้ก่อนอยู่แล้วเมืองกาญแล้วก็สะพานข้ามแม่น้ำแควหรือว่าสะพานแควใหญ่ แล้วก็จากนั้นก็มาถึงที่ทางรถไฟสายมรณะถ้ำกระแชนะครับพอถ้ำกระแชเสร็จแล้วถึงจะไปทางสถานีน้ำตกนะครับ ไปทางวังโพนะครับ แล้วก็วัด ตรงนี้นะครับก็คือสถานีรถไฟแห่งหนึ่ง เป็นที่หยุดรถ ที่เมืองกาญนั่นแหละครับแต่ว่าเขาถ่าย หลบป้ายนะครับนี่ป้ายไปอยู่ไกลนู้นนะครับถ้าเป็นฟิล์มนี่จะอ่านออกว่าเป็นสถานีอะไรนะครับ บังเอิญเป็นวิดีโอ และอีกที่หนึ่งนะครับที่มาถ่ายฉากคิวบูตอนท้ายๆเรื่อง จะเป็นโรงโม่หินนะครับ เพิ่งไปอ่านชื่อในไตเติ้ลล่ะครับเลยรู้ว่าอ๋อโรงโม่หินนี้ก็เป็นโรงโม่หินที่กาญจนบุรีนะครับชื่อ โรงโม่หินการรุ่งเรืองนะครับอยู่ที่กาญจนบุรี ก็เลยบอกว่าโอ้โหนั่นไง แม่น้ำอยู่ข้างหลังนู่นไงภูเขาแม่น้ำแม่น้ำที่ไหลมาจากนู่นเขื่อนเจ้าเนนนะครับไหลมา แล้วก็ไหลเข้าไปในเมือง แม่น้ำ แม่น้ำแควนั่นแหละครับที่เขาเรียกแม่น้ำอะไรผมลืมอีกแล้ว ขยันลืมจังนะครับ นี่ครับคือโรงโม่หิน เออหลายเรื่องนะครับที่ มีโรงโม่หินแต่ถ้าเขาไม่เขียนชื่อเราก็นึกว่าเป็น โรงโม่หินแถวๆสระบุรีนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ใส่ชื่อไว้ชัด ก็แสดงว่า location ทั้งหมดนะครับของหนังเรื่อง ไอ้ผางนี่ก็อยู่ที่กาญจนบุรี ส่วน location อื่นๆนะครับที่เป็น บ้านพักในสถานีคุยกันบ้านพักตัวตลาดนะครับ ก็เป็นกาญจนบุรีทั้งหมดแล้วครับแต่ว่า location มันแคบ สังเกตยากนะครับ ซึ่งบ้านพัก รถไฟแต่ละสถานีก็เหมือนกัน แต่ไม่มีเหตุผลนะครับที่จะไปถ่ายที่อื่นเพราะว่ายกกองมาที่กาญจนบุรี ก็น่าจะถ่ายที่นี่ให้เสร็จทั้งหมดนะครับ ก็เป็นหนังที่ค่อนข้างสนุกเสียดายนะครับเรื่องนี้พวกเราไม่มีโอกาสเจอ กากฟิล์มที่สวยๆหรือว่ากากฟิล์มที่จะเอามาทำเป็นภาพจอ scope ได้นะครับอันนี้มัน เป็นการทำวิดีโอในสมัยก่อนเขาใช้วิธีเอากล้องซูมเข้าไปตรงกลาง ภาพก็เลยขาดซ้ายขาดขวาไปนะครับ นี่ครับ เอาละครับนี่ก็คือ หนังเมื่อ สี่สิบสาม ปีที่แล้ว ของคุณคมอัคเดชนะครับหนังเรื่องไอ้ผาง รฟท.รถไฟไทย ที่ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถ่ายทำที่กาญจนบุรีทั้งเรื่องครับวันนี้เอากาญจนบุรีแบบย่อๆเห็นชัดๆจริงๆนะครับเอามาฝากทุกท่าน ขอบคุณนะครับ